ยาวๆไปนะคะ ถามคุณกฤษต่อนะคะว่าแล้ว Unit Link จะเข้ามามีบทสำคัญยังไงบ้างกับ 4 เทรนด์ที่เกิดขึ้นในระยะสั้นและระยะกลางนี้คะ
ต้องเรียนว่าอันดับแรกที่ตอบโจทย์ทั้ง 4 เทรนด์ที่คุณเอกได้พูดไว้เนี่ย ผมคิดว่าหัวหน้าหน่วยพลังตัวแทนในทุกพื้นที่ของ AIA นั้นต้องมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
คราวนี้ความเป็นมืออาชีพนั้นเองเนี่ยก็ มาใน 2 บริบท บริบทแรกอย่างที่คำพูดนั้นมันกล่าวไว้อย่างชัดเจนเป็นมืออาชีพ หมายความว่ายึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลัก
อืม
ดังนั้นการทำงานอย่างเต็มเวลาจะมีความสำคัญในการที่จะทำให้เรานั้นเนี่ย แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างการซื้อตรงกับเครื่องมือทางเทคโนโลยี ซื้อตรงกับคอมพิวเตอร์ ซื้อตรงกับบริษัท
อืม
กับซื้อตรงกับคนที่มีการให้คำดูแลคำปรึกษา พร้อมที่จะยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลัก
ค่ะ
อีกบริบทหนึ่งในเรื่องของความเป็นมืออาชีพคือ ในการรับ 4 เทรนด์นี้เองเนี่ยตัวแทนทุกคนก็คงต้องพยายามที่จะหาความรู้เข้าสู่ตัวเองมากขึ้นเพราะว่า
อืม
ในอดีตนั้นเนี่ยลูกค้าอาจจะรู้น้อยกว่าท่าน ลูกค้าอาจจะรู้ไม่เท่าท่าน แต่ปัจจุบันเนี่ยลูกค้าอาจจะรู้เยอะกว่าท่าน ดังนั้นบนความที่ลูกค้ารู้เยอะนั่นเองเนี่ยท่านก็ต้องพัฒนาศักยภาพและความรู้ของตัวเองในการเป็นมืออาชีพนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ถามว่าถ้าท่านเป็นมืออาชีพแล้วเนี่ย Unit Link จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ 4 แนวโน้มที่คุณเอกพูดได้อย่างไร
ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่า ในมุมมองของ ตลาดเงินที่เปลี่ยนไปอย่างที่คุณเอกได้ เล่าให้ฟังแล้วเนี่ย ท่านจะเห็นเลยว่าสินค้าในแบบเก่าๆที่ AIA เคยมีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Excellent E445 หรือแม้กระทั่ง 20 Pay Life ก็ตาม ถ้าให้ผมอธิบายแบบง่ายๆอย่างรวดเร็วไม่อยากใช้เวลาเยอะเนี่ยคือสินค้าตระกูลขายดีในยุคประมาณสัก 10 ปีก่อน
อืม
จนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมคิดว่าเวลาที่สินค้าลักษณะนี้จะอยู่กับเราเนี่ยจะมีอีกไม่นาน
อืม
ดังนั้นท่านใดที่ยัง มีลูกค้าและคิดว่าสินค้าเหล่านี้ตอบโจทย์ กับลูกค้าท่านท่านรีบขายเลยครับ ไม่ต้องรอให้บริษัทมาบอกว่าอีก
ค่ะ
2 เดือนจะปิดนะ
อาขายก่อนเลย
เชื่อผมเลยนะครับ สินค้าที่เป็นสินค้าโครงสร้างยุคเก่าๆ 20 Pay Life อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ท่านรีบขายตั้งแต่เดือนนี้เลยครับ ไม่ต้องรอครับ
ค่ะ
เพราะวันของเขาจะมาแน่นอน แต่จะมาเมื่อไหร่ผมยังไม่ทราบ
อืม
คราวนี้บนความรีบขายนั่นเองเนี่ยมันเป็นเพียงแต่การที่จะประวิงเวลาในการที่จะ เตรียมตัวให้ท่านไปขายสินค้ายุคใหม่ก็คือ Unit Link
อืม
คราวนี้ถามว่าบริษัทจะมีสินค้าที่จะมาออกมาตอบโจทย์ Excellent และ E445 ไหมอย่างที่ผมเรียนในวัน Agency Kick Off ซึ่งผมคิดว่าทุกท่านคงได้รับฟังอยู่แล้วแหละ ก็คือจะมาในเดือนกุมภาพันธ์ ถามว่าสินค้าที่จะออกมานั้นเองต้องใช้
อืม
IC license หรือเปล่าไม่จำเป็นนะครับ
อืม
ถามว่าสินค้านั่นเองเนี่ย มีกลไกที่ตอบโจทย์คล้ายๆกับ E445 และ Excellent หรือเปล่า คล้ายๆ แต่ไม่เหมือนสักทีเดียว ถามว่าลูกค้าได้ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นไหมเมื่อเทียบกับ E445 และ Excellent ลูกค้าในบางบริบทอาจจะมองดูว่าสินค้าตัวใหม่ดีกว่า
อืม
ถามว่าคอมน้อยกว่า E445 และ Excellent หรือเปล่าคอมน้อยกว่าแน่นอน
อืม
ดังนั้น ผมพูดตรงๆท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแปลภาษาไทยเป็นภาษาไทยนะดังนั้น
ค่ะ
ในสินค้าตระกูลเก่า สินค้าที่จะออกในเดือนกุมภานั้นเนี่ยเป็นเพียงแต่การประวิงเวลาเพื่อให้ท่านเตรียมวางแผนแล้วก็ พยายามที่จะทำให้การสอบ IC License นั้นเนี่ยสัมฤทธิ์ผลให้เร็ววันเท่านั้นเองครับ
อืม
ดังนั้นการที่ท่านจะต้อง ตอบรับเทรนด์ทั้งหมดที่คุณเอกกำลังพูดนั่นเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มันกำลังจะมาแน่นอนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า AIA เองก็พยายามที่จะประคองสถานการณ์ให้นานที่สุด สินค้าตระกูลเดิมและสินค้าที่จะออกมาเดือนกุมภาเป็นเพียงแต่การรักษาระยะในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้เอง
อืม
คราวนี้หลายท่านอาจจะถามว่าแล้วสินค้าสะสมทรัพย์จะอยู่กับอุตสาหกรรมนานแค่ไหนนะฮะ
อืม
ผมคิดว่าประมาณช่วงสักไม่น่าจะเกิน 3 ปีแหละ ผมคิดว่าหลาย ๆ บริษัท
อืม
ทั้งหมดก็จะทยอยเอาสินค้าสะสมทรัพย์ลงจากหิ้งนะครับ
ค่ะ
สาเหตุแรกคุณเอกบอกไปแล้วเรื่องอัตราดอกเบี้ยต่ำระยะยาว สาเหตุที่ 2 คือเงินทุนสำรองในการตั้งสำรองของแต่ละบริษัทนั่นเองเนี่ยคปภ.ตั้งเกณฑ์ให้เพิ่มขึ้น ถ้าเกิดบริษัทจะขายสินค้าสะสมทรัพย์ นั่นหมายความว่าทุกสะสมทรัพย์ที่มีการขายมาผ่านยังคู่แข่งของเราที่ยังปรับตัวเร็วไม่เท่าเรานั้นเนี่ยเขาต้องตั้งสำรองเพิ่มขึ้น เมื่อตั้งสำรองเพิ่มขึ้น เม็ดเงินในการจ่ายค่าคอม เม็ดเงินในการทำการตลาดก็จะลดลง
อืม
ศักยภาพก็จะไม่ได้ ดังนั้นเขาเองก็ต้องพลิกมาขาย
ค่ะ
Unit Link เหมือนกัน ดังนั้นเราเนี่ยมีจังหวะและโอกาสที่ไปค่อนข้างเร็ว ดังนั้นการที่จะผันยิ่งผันมาที่ Unit Link เร็วเท่าไหร่ ท่านก็จะลดความเสี่ยงในมุมของบริษัท ลูกค้าแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอนาคตได้นะฮะ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดสั้นๆ ก่อนที่จะไปอีกคำถามหนึ่งผมไม่แน่ใจคำถามวันนี้เยอะหรือเปล่านะครับ เพราะว่า
ค่ะ
2รอบที่ผ่านมาเราเป็นพิธีกรอีกท่านนะฮะแล้วผมก็ไม่ได้เตรียมสไลด์มาด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยผมได้มีการ ทำ CAO Talk บางท่านไม่รู้ได้เคยดูหรือเปล่า เราก็เชิญน้องบอยปกรณ์
อืม
มาสัมภาษณ์ ผมก็พยายามจะถามว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้สินค้า Unit Link นี่มันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างไร แล้วถ้าไม่ใช่บอยมาเป็น ambassador นั้นเนี่ยเพื่อนบอยจะซื้อไหม
อืม
หรือจะไปขายคนรุ่นใหม่มันมีจุดในการขายยังไง และเขามองประกันยังไงนะฮะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับมาและผมค่อนข้างสบายใจแล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่คุณเอกบอกว่าเป็นเทรนด์ที่หลายคนกังวลเรื่อง FinTech disruption นั้นเนี่ย ฟังดูแล้วถึงแม้เป็นคนรุ่นใหม่อย่างบอยปกรณ์เนี่ยเขายังไม่กังวลและคิดถึงเรื่องนี้เลยเพราะอะไรครับ ผมถามบอยว่าทำไมบอยถึงหันมาเป็น ambassador ที่ AIA เขาบอกว่าเพราะคุณแม่ผมซื้อประกันกับ
อืม
AIA
ค่ะ
แล้วผมเองก็เห็นคุณแม่ซื้อ พอผมเป็นดาราปุ๊บตัวแทนคุณแม่ก็มาขายผม
ค่ะ
ผมก็ถามเขาว่าแล้วบอยใช้หลักเกณฑ์ในการซื้อประกันอย่างไรวางแผนยังไง โอ้พี่ผมงานยุ่งมากครับ ผมทำแค่เรื่องแสดงอย่างเดียวก็ไม่มีเวลาพักแล้ว
อืม
บอกตรงๆ
ค่ะ
ผมไว้ใจตัวแทน100%เพราะเขาเป็นมืออาชีพ
อืม
ผมก็ไว้ใจยังไงเขาบอกว่า
อืม
เขาวางมาเลยครับว่าถ้าผมอยากจะมีเงินเท่านี้อยากจะมีความคุ้มครองเท่านี้จะแต่งงานตอนนี้ควรจะวางแผนการเงินยังไง
ค่ะ
บอกมาเป็นฉากๆตัวแทนทำให้ทุกอย่างครับอันนี้คือน้องบอยนะฮะทุกอย่างเลยนะฮะ
อืม
ผมก็เลยสบายใจแล้วเอาละว่าถ้าเกิดเรายังขายสินค้ายังเป็นมืออาชีพอยู่เทคโนโลยีมาอย่างไรคนรุ่นใหม่ก็ไม่กลัวละ
อืม
เพราะถ้าคนรุ่นใหม่เขามีเวลาในการที่จะต้องไปทำกิจกรรมอื่นที่มีความสำคัญเขาก็คงไม่มานั่งกดเครื่องคิดเลขเองอย่างที่หลายคนกลัวหรอกไอ้พวกที่คนกดเครื่องคิดเลขเองก็อาจจะเป็นนัก
ค่ะ
trader ที่ว่างมากจริงๆนะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ อือฮึ
อีกมุมหนึ่งที่เขาบอกว่าเอ๊ะทำไม Unit Link ถึงตอบโจทย์คนรุ่นใหม่เขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกพี่กิตคนรุ่นใหม่เนี่ย ชอบอะไรที่มันยืดหยุ่น
อืม
ถ้าตอนนี้ไปไหวก็จะไปถ้าไม่ไปไหวก็จะพัก
อืม ค่ะ
ถ้าตอนนี้อยากจะจ่ายเพิ่มซื้อเพิ่มก็จะซื้อ
อืม
ฟีเจอร์ของ Unit Link เนี่ยมันทำให้มันเกิดความยืดหยุ่นนะครับ
อืม
ผมก็ถามต่อไปอีกแล้วกังวลเรื่อง Unit Link หรือเปล่าเพราะว่า Unit Link เราไม่ได้วางตัวเป็นการลงทุนนะแต่เป็นการคุ้มครองในระยะยาวเขาบอกว่าสำหรับเขาเองเนี่ยเขาก็เข้าใจอย่างชัดเจนว่าเงินที่จะเขาเอาไปลงทุนเนี่ยเขาก็จะกันไว้อีกก้อนหนึ่งแต่เงินที่บริหารเรื่องประกันชีวิตเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของความคุ้มครองอันนี้เป็นคนรุ่นใหม่นะและสคริปต์วันนั้นไม่ได้เตรียมกันเพราะว่าบอยเดินเข้ามาปุ๊บพูดสดกันทันทีเลยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อา
ดังนั้นผมคิดว่าการเป็นมืออาชีพการเตรียมการปรับตัวในการขายสินค้า ยุคเก่าที่ยังอยู่เนี่ยท่านรีบขายเลยไม่ต้องรอให้ผมประกาศอีก2อาทิตย์3อาทิตย์ปิดสินค้าไม่ต้องนะ
ค่ะ
เชื่อผมเถอะวันนี้ขายเลย 20 pay life ใครมีลูกค้าจัดเต็ม
ขายเลย
max ทันทีเลยไม่ต้องรอเชื่อผมนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะศึกษาหาความรู้ในการได้มาซึ่ง License Unit Link และ IC ให้เร็วที่สุดเพราะว่า
อืม
สินค้าตัวนี้บนศักยภาพของต้นทุนธุรกิจประกันชีวิตในระยะยาว และผลตอบแทนในระยะยาวที่คุณเอกอธิบายไปแล้วยังไงก็จะอยู่กับเราอีกนานครับ
อืมค่ะชัดเจนทีเดียวนะคะเพราะว่าสิ่งสำคัญคือการเป็นมืออาชีพนะคะคือทำเป็นอาชีพ full time 100% นะคะแล้วก็เรื่องของความรู้และ license นะคะที่จะต่อยอดเรื่องของ Unit Link ได้ด้วยนะคะแล้วก็ควรยังเป็นหัวใจสำคัญเฟิร์นเองตอนซื้อประกันกลุ่มกับ AIA นะคะเฟิร์นก็ให้ตัวแทนเขาจัดการเหมือนกันเพราะว่าเราไม่มีความรู้หรอกค่ะ even เฟิร์นอยู่ในวงการ finance นะคะแต่ว่าถามว่าเวลาเราทำงานนะคะอยู่กับตลาดเราไม่มีเวลามาติดตามข้อมูลเท่ามืออาชีพอยู่แล้วนะคะ